ติดชื่อคณะไว้ที่ดินสอ
ก็เป็นประจำทุกปีนะอันนี้เอาแบบตามสบายๆนะกล้องก็ถ่ายไปไม่ต้องสนใจพวกเรา
ไม่ต้องเก่งค่ะ
ก็เป็นประจำทุกปีเด็ก AR เวลาเลือกคณะเราก็จะเรียกมารวมซึ่งปีนี้เป็นอะไรที่ดีมากรุ่นพี่ไม่มาเลยสักคน <laughs> รุ่นพี่ไม่มาเลยสักคนนะครับก็ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่นี่เลย เราจะต้องเป็น นี่ ก่อนจะแอดมิชชั่น ในฐานะที่มาเป็นลูกศิษย์เว็บเด็กดีก็จะต้องรู้ความรู้เบื้องต้นหน่อยวันนี้จะมีพี่ทั้งหมด5คนนะที่จะช่วยดูก็มีพี่บอยพี่แนนพี่มิ้นพี่เป้แล้วก็พี่ลาเต้นะครับที่จะช่วยดูคณะให้น้องๆไม่ต้องเชื่อมาก
โอเค
เพราะว่าเคยดูแล้วติดก็มีดูแล้วไม่ติดก็มี ดูแล้วแบบเจ๊งบงหายไปเลยก็มี นะครับ ก็ แม่นไหม
ได้แค่รู้ว่าทุกคณะปีนี้จะขึ้นเอ้ยจะลง
จะลง
มั่วโจ
ไม่ไหว
ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่า
คือแย่
ทำไมอาจารย์ถึงบอกจะลงอ่ะ
ทำไมถึงบอกว่าจะลงเอาอะไรวะ
เพราะว่าคะแนน x bar ค่ะต่ำลงเยอะ
X bar คืออะไรอ่ะ
คะแนนเฉลี่ยที่สอบ
ค่าเฉลี่ย
ค่านิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแส
อ๋อ
บอกป้อกับเคนตาดีคณะไหนลงบ้าง
ทุกคณะเลย
มันจริงเหรอวะ แต่เราก็แต่อาจารย์ปิงเขาก็
แล้วก่อนเถียงก่อนเถียง
ก่อนเถียงทำไมคิดว่ามันไม่ลง
วารสารเขาบอกวารสารก็ลง
ไม่ถึงเถียงกับครูอ่ะ
เรามีความถูกต้องเราต้องเถียงได้ดิ
นี่เถียงว่าไง
นี่
จริงๆก็ไม่รู้หรอกก็เถียงไปงั้นอ่ะ
แล้วเถียง
เถียงว่าไง
แต่มันไม่น่าลงใครจะไปลงเยอะขนาดนั้น
ซึ่งคะแนนคณะกรเขาบอกว่าลงเท่าไหร่นะ
สอง
20,000
ไม่ตอนที่ของกร
หลักหมื่นเลยจริงเหรอ
คือปีนี้คะแนนสูงสุดคณะกรคือ
ตอนที่ของกรเนี่ย20,200
แบบลงเยอะมากแต่คนที่เข้าวิทย์กีฬาคะแนนต่ำสุดยังอยู่นะแต่คนที่เข้านิติคะแนนต่ำสุดอะซิ่วไปแล้ว
ซิ่วไปไหน
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเรียนไม่ไหว
ก็เลยซิ่วไปแพทย์มหิดล
ใช่ก็เลยซิ่วไปแพทย์มหิดล
อ๋อ เหมาะสม
ก็โอเค วันนี้เดี๋ยวก่อนอื่น เรามาพี่ทั้ง3คนเนี่ยได้รวบรวมคำถามที่แบบว่า น้องๆถามกันมาเยอะและคิดว่า ก็จะมีเพื่อนเนี่ยแอบถามพวกเราด้วยวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูก่อน อ่ะ GAT PAT มีอายุกี่ปีพี่มิ้น
2 ปีค่ะ
ใช่ดังนั้น
ก็
รุ่นนี้จะใช้ GAT PAT ได้ รุ่นของตัวเองสองรอบใช่ป่ะคือรอบน้ำท่วมรอบหนึ่งกับรอบมีนา55รอบ
ปี หน้า
แล้วถ้าสมมติไปแอบสอบรุ่นก่อนที่จะสอบได้เอามาใช้ได้ปะ
หนึ่ง ได้
ได้เหรอ
เฮ้ยเราแอบสอบได้เหรอ
เขาจะตัดสินเรา
เปล่าน้ำใส น้ำใสในแอบสอบ
แล้วก็ถ้ารวมเด็กซิ่วนี้มันใช้ถึงปีไหน
ใช้ถึงปีห้า
เอ้ยใช้ได้ห้าอันอะ นับย้อนหลังก็ประมาณรอบสามของปี53ใช่ไหมคะ ก็นี่ถ้าปีซิลปีหน้าก็ยังใช้ได้นะคะแนน
โอ้
เราเล่น
เลยอย่าซิ่วเลยเอาให้ติด
อ่ะข้อ2 โอเน็ตใช้ 30% 1 ถึง 5 คือรหัส 01 กับ 05 มันจะประกอบไปด้วยไทยสังคมอังกฤษคณิตวิทย์ ใช้วิชาละ 5%ส่วนอีก 3 วิชาหลังที่เหลือเนี่ยใช้ คือรวมกันเอามารวมกันให้ได้ 5%อันนี้พวกเราน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าใครคิดเองจำเป็นต้องรู้แต่ถ้าใครใช้โปรแกรมคำนวณคะแนนก็ใส่รหัสไปมันคิดให้ นะครับ
อันดับ4คณะวิทย์กีฬามหิดล
ขั้นต่ำเลขต้องได้95
โอ้น้อยมากอ่ะ
มันเพิ่งกำหนดขั้นต่ำ
ใช่ปีแรก
วิทย์มหิดลเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันกราฟคณะนี้น่าหวาดเสียวมากนะ ถ้าใส่ไว้อันดับ4เนี่ยต้องให้พระโคเสี่ยงเลยอะ ว่าจะดื่มอะไรจริงๆนะครับอ่ะต่อไป มีน้องหลายคนถามบอกว่าพี่ คณะหนูเขาเกณฑ์ขั้นต่ำ30แล้วหนูได้30เป๊ะเลยอะ ได้ไหม ได้ เพราะในระเบียบการเขาจะเขียนว่า ไม่น้อยกว่าแต่เวลาเราเอาไปพูดกันอ่ะเราชอบพูดบอกว่าเฮ้ยเกณฑ์ขั้นต่ำเกณฑ์ขั้นต่ำต้องมากกว่า30แต่ในระเบียบการเขาจะระบุว่าไม่ต่ำกว่าดังนั้น29 28อะไรเนี่ยไม่ได้แต่30ก็ได้ นะครับต้องมีองค์ประกอบทุกส่วน ใครก็ตามเพื่อนใครที่สอบโอเน็ตไม่ครบแม้กระทั่งขาดสอบไปวิชาเดียวคือหมดสิทธิ์แอดมิชชั่นกลางทันทีสมัครได้แต่ไม่ติด แม้กระทั่งหลายคนพี่หนูแบบ เนี่ยวัดแววครูแบบเห็นเพื่อนเลือกเยอะหนูอยากอ๋อ ซิลได้นะแต่ก็ต้องซิลไปรับตรง แอบกลางก็ไม่ได้ ดังนั้นโอเน็ต ถ้าสมมุติว่าไปสอบแล้วได้0คะแนนนะคุณมีสิทธิ์แอดมิชชั่นแต่ถ้ากด enter ปุ๊บ แล้วคะแนนขั้นต่ำไม่ผ่านมันก็จะแจ้งเลย แต่เขาจะไม่มีคะแนนสูงสุดต่ำสุดของปีก่อนๆให้ดูดังนั้นโปรแกรมของสทมันจะดูได้แค่ปัจจุบันนะฮะแต่
ของอาจจะได้ไว้
ใช่ผมคิดว่าอันดับหนึ่งก็น่าติดแล้ว
เออใช่ไหมแต่แบบพี่เป็นพี่คิดว่าพี่จะไม่หลุดแบบสอง
เพราะมันแค่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์
6156.50 ก็ ด้วยบุญภาวาสนาส่งนะครับ ก็เลยไปเป็นลีดอยู่ที่อันดับ3
มีแต่รอบแปด
แล้วอันดับ3คะแนนขึ้นไหม ต่ำสุดขึ้นไหม
ขึ้นครับพี่
ขึ้นเป็นเท่าไหร่
ขึ้นรู้สึกว่าทันตะมสวคือกราฟมันไล่มาตั้งแต่49 50 51 52ลงมาเรื่อยๆแล้วมาขึ้นปีนี้ครับบึ๊ด
เป็นเท่าไหร่
จำไม่ได้เท่าไหร่
จาก600 56เป็น
30,000ไม่ใช่
บอลก็จะเป็น
เนี่ยมันจะเป็นให้เรา
วิทยาลัย
เลือกเหมือนโปรแกรมคำนวณคะแนนเราเลย กดสาขา
วิชาทันตแพทยศาสตร์ครับผมนี่ แล้วก็อันดับ2เดี๋ยวเราค่อยไปฟังเหตุผลกันนะคะ อันดับ2ของบอลจะเป็น
ได้ทุนเหรอ
ของ 1,200ก็
อะไรวะ
4%
แค่ดูทันตะ มันดูมันไม่น่าติดเลยอะพี่
คณะอะไรอ่ะ มันคือ
ทันตแพทย์มออยากไปเรียนไหมไม่อยากยังไงสมมติติดอยากไป
ไม่ค่อยอยาก
ไม่อยากก็ทิ้งไปเลยมอนอ
มอนออยู่ไหน
นเรศวรพิษณุโลก อยากไหมถ้าไม่อยากก็ทิ้งไปเลย
มัน
โอเคคะแนนมา
มันน่าจะดีกว่ามอ
เรียนอยู่แบบ
มอปีนี้มีขั้นต่ำด้วย
สุดๆนะ
แต่ขั้นต่ำเพราะว่าก็โอเคนะ
นเรศวรแต่ถ้าถือว่ามอจะเลือกอะไรอ่ะสามที่เนี่ย
ก่อนก็ลืม
เอ้ยหรือสี่สี่ก็ได้
ขอนแก่นเชียงใหม่
เชียงใหม่น่าไปอยู่แต่ว่า
ห้า
คะแนน
ก็ยังได้นะ หกก็ได้นะจริงๆอ่ะ
อันนี้เหรอ
ที่จริง
คิดเร็ว
อยากได้มสวนะ
สองจากหกอ่ะ
แต่ว่าคือ มสวมันก็
โอเน็ตเท่าไหร่
มันคะแนนก็สูงอ่ะ
50
สูงใช้ได้
ไม่แต่พี่
ครับผมเอแบกเรียบร้อยแล้วครับพี่
คณะอะไรอ่ะ
BBA ครับ
300
ที่ว่า
เฉลี่ย
ใช่ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ของที่อยากเรียนที่ไหนมากกว่ากัน
เออเศรษฐศาสตร์เขาลบอยู่แล้วแต่ว่าเขา
ไม่เป็นไรนี่30
ไม่
ใช่นี่ไง ศิลปศาสตร์
ใช่อุ้ย ใช่
รับลองดูอันที่ยื่นแพทหนึ่งดิ
เออใช่ แย่มากเลยนะ กาจะลองเลือกอันเนี้ย
ต้องเอาสามอันรูปสามรูปแบบมา
พี่ว่าก็น่าสนใจนะเพราะว่าพี่ว่าไอ้
อย่างเงี้ย
วิชารัสเซียเนี่ย
400กว่า
มันมีรับรวมข้างนอกอ่ะเพราะฉะนั้นในรอบแอดมันอาจจะแบบ คน
มีเพื่อนติดแล้ว
และ
แต่เขาก็สะสม เขาอยากเข้าคณิต แต่ทีนี้ก็เลยเห็นว่าแบบมันคะแนนก็ขึ้นเรื่อยๆมา
อันนี้รับแยกเหรอพี่บอย
เอาแยก
ต้องรับแยก
300ได้300มันไม่
มันรับเพิ่มหรือเปล่าจิตวิทยา
พี่ว่าภาษาอังกฤษกับ
เท่าเดิมครับ35 คน 30 คน
หรือไม่ก็แบบอาจจะหนูก็เขียนสองแง่คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าอย่างเงี้ย มีคนเห็นว่ามัน ขึ้นก็อาจจะ
เอ้ยไม่ใช่ดูแพทหนึ่งดูแก
ก็เลยก็เสี่ยงเอาไว้แบบ